สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ พอดีทางเพจส่วนตัวนะครับพี่น้องของบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ลาวก็โพสต์ล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อกี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่ามาเยี่ยมผู้ป่วย ปรากฏว่าสบายดี หมอใกล้ให้ออกละ รอสแกนสมองซั่นพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็ไปนอนแทนนะครับพี่น้องนะครับ ไปนอนแทนน้องน้ำตาลครับพี่น้องนะครับ ป๊าด พี่น้อง แล้วก็พอแฟนคลับเห็นปุ๊บ ตกใจพี่น้องนะครับ พากันตื่นเต้นแล้วก็ตกใจกันยกใหญ่ครับพี่น้องนะครับ แห่คอมเมนต์ยังบ่ถึงชั่วโมงครับ พอลาวโพสต์ไปเนี่ย กดไลค์หมื่นกว่าครับพี่น้อง คอมเมนต์เกือบ 500 ครับพี่น้องนะครับ อิหยังเกิดขึ้นครับพี่น้องนะครับ แฟนคลับท่านนี้ก็ตกใจนะครับ เมมทันทีครับพี่น้องนะครับ บอกว่า โอ้ย แม่ก็ตกใจ หายไวๆเด้อ ทั้งพี่และน้องจ้านะครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า นี่คือกำลังใจคนสำคัญสำหรับน้อง น่ารักมากค่ะนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย ข่อยเห็นข่อยก็ตื่นเต้นตกใจเบิด ซั่นว่าพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า บิ๊กบอสนะครับ เสียงสูงครับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า โอ้ยเนาะ ใจหายเบิดเว้ย หายไวๆ ซั่นว่าพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เอ้า แนวใดคะ ซั่นว่าพี่น้องนะครับ ครับ ไปอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า โอ้ยเนาะ ตกใจ ใจหายหมดเลย หายไวๆนะคะ ทั้งสองท่าน ซั่นพี่น้องนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งบอกว่า หายไวๆค่ะน้องน้ำตาล อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ได้โอกาสนอนแทนน้องเลยนะ บอสบิ๊กนะครับ แล้วอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ฮ่าฮ่า หายไวๆค่ะน้องน้ำตาลนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นแล้วนะคะ หายไวๆนะคะน้องน้ำตาลนะครับ พี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย อีแม่ก็ตกใจ ซั่นว่าพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอ้ยน้อ พี่น้องเขาหยอกกัน ซั่นว่าพี่น้อง อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า โอ้ยโอ้ยน้อ หายไว ซั่นว่าพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อ้าว หมอหล่อจังนะครับ พี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า เฮ็ดไปเนาะบักหล่า ทำงานหลายโพด หมอสั่งให้พักผ่อนติ ซั่นว่าพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า เอ้า เจ้าก็ได้ สั่งไปนอนแทนน้องเนาะ ซั่นว่าพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ออกมาเม้นว่า น่ารักที่สุดเลยพี่น้องคู่นี้ เอ็นดูนะครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่า โอเค รับทราบค่ะคุณหมอนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า นอนเอาเคล็ด นอนเอาเคล็ดหรือคะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สำหรับพี่น้องนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า โอ้ย นอนแทนน้องน้ำตาล ตกใจเบิด ซั่นพี่น้องนะครับ หลายท่านหลายคนก็ตกใจนะครับ เห็นเมมนะครับ ตกใจต่างๆ นานาครับพี่น้อง พออ่านแคปชั่นแล้วกดไปเบิ่งแล้ว อ้าว หัวเราะกันเยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้องครับ นี่แหละพี่น้องคือความน่าฮักของลาวครับ มื้อนี้ลาวก็แวะไปเยี่ยมน้องน้ำตาลครับพี่น้องนะครับ ผลก็ออกมาก็อาการดีขึ้นแล้วครับพี่น้องนะครับ แต่รอตรวจเช็คด้านสมองอีกนิดนึงครับพี่น้องนะครับ อีกหน่อยก็ได้เห็นน้องน้ำตาลเนี่ยไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วครับพี่น้องนะครับ นั่นละ หนุ่มอ๋องก็เอาข่าวสารมาฝากกับพี่น้องนะครับ จั่งใดก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผม ถ้ามีข่าวสารดีๆ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องสิเอามาฝากอีกรอบนึง มื้อนี้ก็ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ